สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์ ชวโนไทยครับเป็นผู้จัดการโรงงานบริษัทอีเกิลออตตาวาประเทศไทยจำกัดนะครับบริษัทอีเกิลออตตาวาประเทศไทยเราก่อตั้งมาแล้วทั้งหมด 14 ปีด้วยกันนะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นที่ทำให้บริษัทของเรานั้นคืนทุนและก็สร้างผลกำไรให้กับบริษัทแม่ของเรานะครับโดยเฉพาะปีนี้เองเราก็ได้กำไรสูงสุดตั้งแต่เปิดโรงงานมา 14 ปีด้วยกันนะครับสาเหตุที่ทำให้บริษัทของเรานั้นได้กำไรก็เราเล็งเห็นว่าการให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรของเราถือว่าเป็น กลไกหลักๆที่ใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรของเราเพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าก่อนที่เราจะสร้างธุรกิจเราต้องสร้างคนก่อนแล้วคนจะมาสร้างธุรกิจให้เรานะครับด้วยเหตุนี้เองเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราก็ได้เข้าร่วมกับทางสสสนะครับเพื่อทำกิจกรรม Happy Workplace นะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด8 Happy ซึ่งแต่ละ Happy นั้นเราก็มอบหมายให้ทางผู้จัดการของแต่ละท่านนั้นช่วยทำการ lead และก็ทำการขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้เป็นไปตาม requirement ของข้อกำหนดของแต่ละ Happy Workplace ครับซึ่งตลอดเวลา1ปีที่ผ่านมาผมได้เห็นถึงการ เปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่เราได้มีการนำเสนอแล้วก็ implement ตัว Happy Workplace เข้าไปในองค์กรของเราเห็นรอยยิ้มนะครับเห็นการที่พนักงานนั้น มาร่วมกิจกรรมอย่าง มากมายตลอดจนถึงเห็นการสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆในการที่จะทำให้แต่ละ Happy Workplace นั้น อยู่ได้อย่างยั่งยืนและก็สนุกนะครับด้วยเหตุนี้เองผมก็รู้สึกซาบซึ้งและก็ปิติเป็นอย่างดีเป็นอย่างมากในการที่เราได้นำ Happy Workplace เข้ามาพัฒนาองค์กรของเรานะครับเราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขได้ทุกคนแต่เราสามารถที่จะทำให้สถานที่ของเรานั้นเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเราทุกคนนะครับด้วย Happy Workplace ครับขอบคุณมากครับ
ก็เหมือนเดิมค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณวิทยา
5 minutes. Yeah, 5 minutes. Good. A lot of people use it. Yeah. ทุกคนมา
รู้สึกแปลกใหม่มากครับ เพราะว่าเราได้เล่นกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมเลย มีทั้งส้มตำฟรีของ Happy Relax มีทั้งชุดผักน้ำพริกเพื่อสุขภาพของ Happy Body แล้วก็ยังมีกิจกรรมในการเพิ่มพูนความรู้ของ Happy Brain ใน Happy Brain Week ที่เรามีการเล่น Kahoot กันทั้ง week เลย ซึ่งมันเป็นความสนุกที่เรายังไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ทำให้เกิดการพูดถึงว่าเราสามารถใช้ความรู้ในการที่จะ ได้รางวัลได้ด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมี Happy Body ที่มีการแข่งขันปิงปองด้วย ซึ่ง ทุกคนก็ลุ้นและก็ช่วยกันเชียร์มากๆ ดีมากๆ อยากให้บริษัทเรามีกิจกรรมแบบนี้ตลอดไป ค่ะ
Happy Relax อย่างเงี้ยน้องๆก็จะได้เจอกันนะครับ แล้วก็ได้ลงพื้นที่นะครับได้มีการแจกของรางวัลน้องๆก็ได้ร่วมสนุก Happy Brain นะครับน้องๆก็ได้ใช้ความรู้รอบตัวใดๆนะครับ มี Happy Brain Week นะครับ มี Monthly นะครับ ประจำเดือนเนี่ยนะก็แจก นะแจกของก็จะเป็นEmployee Reward ของเราด้วยเนาะที่เป็นตัว System ที่เราได้อยู่ปัจจุบัน นะครับ แล้วก็ Happy อื่นๆ ก็ดีในส่วน Family เอง Happy Heart เองเนาะแล้วก็ Social ตัวของ Society ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือส่งเสริมไปทุกด้าน ผมมองว่าเราควรจะมีในปีต่อไป ขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่เป็นแรงและกำลังใจให้กับพนักงาน ทุกคนให้มีสิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไปขอบคุณมากค่ะ
รู้สึกสำหรับเรานะคะหนูรู้สึกดีมากเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่คือเพิ่งคลอดน้องมาเนาะแล้วทีเนี้ยคือเราได้ใช้ประโยชน์จากห้องนมแม่เนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็พอดีจะปั๊มนมด้วยเป็นส่วนตัวเลยสำหรับให้เราปั๊มนมก็มี
อืม
ตู้แช่ก็จะมีคนที่ใช้บริ
อ๋อ ก็จะมีขวดนมของแม่ๆแล้วก็นมของน้องๆ
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ
สำหรับตัวดิฉันนะคะ ประทับใจในตัว Happy Heart นะคะก็มีการแจกลูกอมให้กับพนักงานต่างๆ
อืม
และของตัวของดิฉันเองก็ได้หัวใจจาก manager มาด้วยนะคะ
อ่าอ่า
หลายดวงเลยค่ะ